สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพพ่อแม่พี่น้องที่รักทางบ้านทุกท่านนะครับได้เวลาคุยกับท่านจันทร์แล้วแฟนๆถามมาว่า ป่าทางใต้ท่านเป็นอย่างไรบ้างครับเห็นไม่ได้พูดนานเลยป่านี้ต้นไม้เดสมอเร่งอีกมากล้องร่องไปหมดหรือยังนมัสการครับแหมให้พรอย่างดีเลย
ก็ขอยืนยันว่า ป่าที่พัทลุงเนี่ยเป็นป่าใหญ่ป่าหนึ่งของมูลนิธิเพื่อนช่วยเพื่อน เราปลูกอย่างเป็นกิจลักษณะ จริงๆก่อนปลูกเนี่ยเรารับโอนเข้ามาเป็นของมูลนิธิเพื่อนช่วยเพื่อนก่อน จากนั้นเราก็ใช้รถแบ็คโฮ และก็รถขนดินเนี่ยบริหารจัดการเราใช้งบ ขุดดินถมดินไปประมาณสัก 400,000 บาท ซึ่งถ้าเอาดินที่อื่นมาถมเนี่ยก็จะเป็นล้านหลายล้านนะ
โอ้
แต่
หนึ่งไร่1 เมตร1 ล้าน
อ๋อประมาณนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ
1 ไร่1 เมตร 1 ล้าน
1 เมตร 1 ล้าน
แต่นี้ปรากฏว่าของเราเนี่ย ประมาณ6 ไร่
6 ล้านลมใส่
เรา 6 ล้านใช่ไหม
6 ล้านลมใส่
ปรากฏว่าเราหมดไป 400,000 บาท
โอ้โหไปขโมยดินเข้ามาแล้วครับ <laughs> อ้าวอย่างนี้เขาเรียกฝีมือ
แล้วก็เอาดินในนั้นน่ะ ใช่
เดี๋ยวนี้คนซื้อที่แบบนี้นะครับเขาซื้อที่เผื่อเลยเพราะไปที่ไกลๆราคาถูกคำนวณแล้ว1 เมตร1 ไร่1 ล้านกูซื้อที่ไปอีกยาวเลยแล้วกูขุดมาแล้วเลี้ยงปลาด้วย
เขาสำคัญเราได้แหล่งน้ำ
นี่ฮะเลี้ยงปลา
เราได้แหล่งน้ำเราขุดลึกถึง5 เมตรพระเจ้าพระคุณ
โอ้ 5 เมตรก็เท่ากับว่า4 ชั่วคน4 ชั่วคนต่อนะครับคนก็สักเมตร50
นั่นแหละ นั่นแหละ
เมตร60
เราขุด5 เมตรเพราะนั้นเรามีน้ำเก็บไว้ทั้งปีแน่นอน ป่าที่เราปลูกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นต้นโพต้นไทรต้นไม้อื่นๆเนี่ย โอ้งดงามแบบชนิดที่เรียกว่า น่าประทับใจมากจนเรามีความรู้สึกเลยทีเดียวว่า ทำไมให้ความ เอิบอิ่มใจให้ความสุขใจภาษาคุณไพโรจน์มารมบอกว่า ทำไมให้ความปลื้มใจถึงป่านนี้ บัดนี้ ป่าปลูกมาเป็นเวลาประมาณ3 ปีล่วงแล้ว
เด็ดหมดไหม
ปรากฏว่าอย่าถามแบบนี้ว่าเดทหมดไหม
ไม่เขาพูดเล่นนะแต่ว่าก็ต้องออกมาถามเพราะบอกเขาบอกไม่เห็นท่านพูด
ใช่ ปรากฏว่า ร่มรื่นมาก
ฟังไว้นะครับร่มรื่นผมรู้อยู่แล้ว
นับวันเจริญก้าวหน้าต่อไปถ้าป่าพัทลุงเนี่ย งดงามถึงป่านนี้เนี่ย เราจะมีแหล่งรมณีที่พาพวกเราไปเดินป่า
นี่ผมไม่แม่ฟ้าใสไปดูพอดีก็หาไม่เจอ
เอาเหรอ
แม่ฟ้าใสกลับมาจากเยอรมันกลับมาแป๊บเดียวครับกลับมาอาทิตย์เดียวเขาไปเยี่ยมบ้านที่พัทลุงบอกไปหาหน่อยบอกไม่มีเวลาหาบอกมาคราวหน้าแล้วกัน
อ้าวกลับมาแล้ว อ้าว นั่นแหละเพราะนั้นอาตมาถึงจริงๆถ้าใครอยากไปก็ง่ายนิดเดียวอะตลาดน้ำปากพล เนี่ย Google ไปเนี่ยตลาดน้ำปากพล
อ๋อ ครับ
แล้วพอไปถึงตลาดน้ำปากพลเนี่ย ไปหลังตลาดน้ำเนี่ยเดินเข้าไปนิดนึงสักประมาณ200 เมตรก็จะเจอป่า มูลนิธิเพื่อนช่วยเพื่อน ซึ่งเป็นป่าที่ให้ความสดชื่นรื่นรมแก่เราเป็นอย่างมาก ป่านี้บริจาคโดยคุณโสภิดาแก้วมาก หรือคุณเอ คุณโสภิดาแก้วมากหรือคุณเอมารดาของเธอคือ คุณแม่สมทรง และรู้สึกบิดาของเธอจะเป็นคุณพ่อมนตรีนี่แหละ เธอเป็นร้านสังฆภัณฑ์ อยู่ในตลาดบางแก้วชื่อร้าน บางแก้วสังฆภัณฑ์ เพราะนั้นอาตมาถึงต้องการจะยืนยันว่า ป่าทุกป่าของมูลนิธิเพื่อนช่วยเพื่อนเนี่ย จะเป็นป่าที่เน้นการปลูกต้นไม้เป็นหลัก
ครับ
จะไม่เน้นการปลูกสิ่งปลูกสร้างมากนัก จะมีอย่างมากก็ห้องน้ำแน่นอนคนไปทำธุระอะไรก็ต้องอาศัยห้องน้ำ
สำคัญนะ
ใช่
ครับ
มีห้องน้ำเนี่ยจำเป็นแต่ป่าพัทลุงเนี่ยปัจจุบันนี้แม้ห้องน้ำก็ยังไม่มี
ครับ ครับ
มีแต่น้ำขุดอยู่2 บ่อ บ่อหลักก็คือบ่อลึก5 เมตร บ่อรองก็คือบ่อที่ตื้นกว่านั้นแต่
ครับ
ที่แน่ๆก็คือมีน้ำทั้งปี
ครับ
การมีน้ำทั้งปีเนี่ย จะช่วยให้ต้นไม้นั้นสวยสดงดงามและบรรยากาศรื่นรมเป็นอย่างยิ่ง
ผมอธิบายได้
เช่น
เพราะว่าการมีน้ำทั้งปีเนี่ยคือน้ำใต้ดินที่เราเรียกว่าน้ำซับเนี่ยที่ออกมาเนี่ยขุดบ่อปั๊บก็จะมีน้ำมาเลยเนี่ยมันพื้นที่ตรงนั้นข้างล่างเนี่ยมีน้ำอยู่แล้ว ท่านปลูกยังไงก็งดงามเพราะว่าท่านอยู่ใต้ฝนตกหนักเก็บไว้ แต่ไทยทำนองกลับกันท่านไปปลูกที่ผู้หญิงที่ขอโซล่าเนี่ยครับรับประกันเลยง่อยข้างล่างไม่มีน้ำเลยฮะถึงต้องปลูกมันสำปะหลังไงฮะ
เพราะอะไรหรือ อ๋อเหรอ อ๋อเหรออ๋อประมาณนั้นเลย
ครับอ๋อนี่ครับ
เพราะนั้นอาตมาถึงได้บอกกับพี่น้องว่า เรา พยายามสร้างป่า ตามพระไตรปิฎกที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ชนเหล่าใด สร้างสวนปลูกป่า ทำโรงประปาขุดบ่อน้ำให้ที่พักอาศัยแก่คนเดินทาง บุญของชนเหล่านั้น ย่อมเจริญขึ้นทุกเมื่อทุกคืนทุกวัน นี่เป็นข้อความในพระไตรปิฎกแปลโดยป.ประยุตโต
ครับ ครับ
ความว่า ชนเหล่าใด สร้างสวนปลูกป่าทำโรงประปาขุดบ่อน้ำ ให้ที่พักอาศัยแก่คนเดินทาง บุญของชนเหล่านั้น ย่อมเจริญขึ้นทุกเมื่อทุกคืนทุกวัน เพราะนั้นเมื่อได้มีโอกาสรับรู้ตรงนี้แล้วเนี่ย ยืนยันเลยทีเดียวว่า ป่าพัทลุงเนี่ย นับวันก็เจริญเติบโตและรู้สึกว่าเป็นป่าปักใต้เพียงป่าเดียวที่เรามีอยู่เนาะ อย่างป่าที่เรามีมากสุดปัจจุบันนี้เนี่ย ต้องเล่าให้ท่านบรรณวิทย์ด้วยนะว่าคือป่าบ้านเกิดอาตมา
อ่างทอง
คือสวนบุญสามบ่อเป็นป่าแรก
ครับ
แล้วก็มีป่า1 ล้าน
อืม
ป่า1 ล้านเงินท่านบรรณวิทย์อยู่ในนั้นด้วย เพราะว่าเราซื้อที่ดิน1
<laughs>
ล้านบาท
ครับ
4 ไร่กับอีก40 ตารางวาอันนี้ปลูกเสร็จสับเรียบร้อยแล้ว ล่าสุดเนี่ยเราย้ายต้นไม้จากครูพินิจเขียวระยับและครอบครัว ท่านมีต้นไม้ใหญ่แล้วซึ่งต้องใช้รถขุดรถเครนยก14 ต้น
โอ้โห
ย้ายเข้ามาในที่ดินของเรา
เดี๋ยวนี้ย้ายง่ายฮะไม่ตายเลย
ก็ปรากฏว่า หมอวิชัยเอกทักษิณและครอบครัวเนี่ยบริจาค 20,000 บาท เพื่อบริหารจัดการขนต้นไม้เนี่ยจากที่หนึ่งมาสู่อีกที่หนึ่งห่างกันประมาณไม่ถึง1 กิโลอ่ะ
อ๋อ ก็ใช้ตังค์เยอะนะครับเพราะท่านต้องมีรถเทียบอันหนึ่งสำหรับที่มีเครนแล้วก็รถบรรทุกอีกคันหนึ่ง
ใช่ใช่ ก็เนี่ย หมอวิชัยและครอบครัวเอกทักษิณเนี่ยบริจาคมา 20,000 บาท
ครับ
เราก็จะใช้เงินถ้าไม่พอไม่เป็นไรเดี๋ยวขอท่านบรรณวิทย์เพิ่ม
ได้ได้ <laughs> ได้เลยครับ
<laughs> ก็อยากจะฝากบอกกับพี่น้องว่า ป่าที่อ่างทองเนี่ยคือสวนบุญสามบ่อ ป่า1 ล้านบาท แล้วก็มีป่าสาละริมบึงอันนี้ปลูกในพื้นที่ของชลประทาน เป็นที่ของราชการ
ปลูกต้นสาระเหรอฮะ
สาละโอ้สวยงามมาก10 กว่าปีแล้ว
สาระนี่ ดอกอุ้ยสิกปีออกดอกแล้ว
โอ้ยออกลูกแล้วด้วย
ออกโคนต้น ลูกกลมๆ
โคลนต้นเลยอยู่กลางต้นเลยอ่ะ
ลูกจะออกจากต้น
ใช่
ผมชอบต้นสาระ
นั่นปลูกสมัยที่ผู้ว่าวิศวะสศิสมิตเนี่ย เป็นผู้ว่าอ่างทอง
ครับ
ล่าสุดผู้ว่าปู วีรศักดิ์วิจิตรแสงสี
ไปอยู่อ่างทองแล้ว
คุ้นไหม
ก็นี่ไงผู้ว่า
สมุทรสาคร
ชายที่เป็นไอ้โควิดนี่แหละ
เป็นโควิดทราบไหมว่าเป็นโควิดที่รักษาตัวอยู่กี่วัน
โอ้โหนานมากเขารุ่นเดียวกับหมอเจี๊ยบ
อ๋อเหรอ
ครับรุ่นเดียวกัน
ปรากฏว่าท่านรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล82วัน
ครับ
และอยู่ ICU กี่วันทราบไหม
โอ้โหเป็นหลาย30 วันมั้งโอ้โห
42 วัน คือรักษาตัวอยู่โรงพยาบาล82วัน และ อยู่ ICU 42วัน
ครับ
บัดนี้รอดมาได้
โอ้โห
ไปเป็นผู้ว่าอ่างทอง
ปีสุดท้าย
ล่าสุดท่านไปปลูก ต้นโพกับปรมา
อืม
ที่อ่างทอง
ครับ
บรรยากาศน่าประทับใจมากเพราะนั้นนอกจากป่าสาระริมบึงแล้วเนี่ย ยังมีป่า ผู้ว่าปู ขออนุญาตใช้คำพูดว่า ป่ารอดตาย
อืมเอ๊ะ
อาตมาใช้คำพูดว่าป่ารอดตาย
ชื่อดีนะครับป่ารอดตาย
ชื่อดี เพราะว่าผู้ว่าปูเนี่ยจริงๆท่านไม่น่ารอดนะ สภาพเนี่ยไม่น่ารอด
อันนี้ฝีมือแพทย์ล้วนๆ
อย่างนั้นเลยเหรอ
ครับคุณหมอเจี๊ยบบอกฝีมือแพทย์
ลองอธิบายสิพระเจ้าพระคุณ
เพราะว่าผู้ว่าปูเนี่ยมีโรคประจำตัวด้วยมีหลายอย่างฟังจากหมอเจี๊ยบนะครับ โอกาสเข้าไปอย่างนั้นเนี่ยยากมากนี่ฝีมือของหมอไทยเก่งมาก เก่งมากเลยหมอเจี๊ยบบอกว่าโอ้โหสุดยอดจริงๆเลยตอนเข้าไปน่ะ ไม่ใช่เป็นตายเท่ากันนะครับตายมากกว่าเป็น
อ้าว
ใช่ครับไม่ใช่เท่ากันตายมากกว่าเป็นโอกาสรอดได้ยากมากศิริราชนี่แน่นอนมากเอาขึ้นมาจนกระทั่งมาแล้วก็สามารถที่จะไปเดินใช้ชีวิตปกติได้ถึงแม้ว่าจะไม่ 100% นะครับ
เพราะทำไมท่านรู้ว่าไม่ 100% ล่ะ
หมอเจี๊ยบเล่าให้ผมฟัง
ปรากฏว่าท่านมางานปลูกป่ากับอาตมาเนี่ยต้องมีคนคอยประคองอยู่นะ
ถูกต้องฮะเพราะว่าท่านมีโรคเก่าด้วย
ใช่ อาตมาชื่นชมกระทรวงมหาดไทยมาก ที่ไม่ทิ้งผู้ว่าคนนี้
เขาต่อสู้ครับท่าน
เหรอ
โอ้ยตอนแรกจะโดนไปที่อื่นก็ลาออกเลย
อ้าวเหรอ
ว่าจะส่งเขาไปที่ไหนก็ไม่รู้อ่ะ
ปรากฏว่า
สุบไปไหนผมจำไม่ได้แล้ว
อย่างนั้นเลยเหรอ
ครับใช่ครับ
อาตมาใช้คำพูดใน การพบกันครั้งล่าสุดกับท่านผู้ว่าปูว่า ท่านผู้ว่าปูเนี่ย ท่านเป็นนักต่อสู้ และถ้าเป็นนักสู้ต่อ
ครับ
คมกริบเลยไหมพระเจ้าพระคุณ
ครับ
มนุษย์เราเนี่ยลำพังแค่เป็นนักต่อสู้เนี่ยไม่พอ เราจะต้องเป็นนักสู้ต่อด้วย
ครับ
ชีวิตของเราเนี่ย จึงจะมีความเจริญก้าวหน้า และประสบความสำเร็จอย่างแท้จริงเพราะว่าต่อสู้บางที ล้มเหลวอะ
ใช่
แล้วคุณล้มเลิกแล้วคุณจะประสบความสำเร็จได้อย่างไร
ไม่มีทาง
ท่านบรรณวิทย์ท่านเก่งภาษาอังกฤษมากกว่าอาตมาท่านทราบไหมสตาร์ทแปลว่าอะไร
เริ่มต้น
แล้ว begin แปลว่าอะไร
เริ่มต้นเหมือนกัน
<laughs> แล้วความแตกต่างระหว่าง start กับ begin เนี่ยต่างกันอย่างไร
พอสตาร์ทเนี่ยก็เริ่มต้นใช้กับสำหรับนักกีฬาออกสตาร์ท begin นี่ก็แปลว่าเริ่มทำงาน begin
ประมาณนั้นใช่ไหม เขาอธิบายอีกแบบหนึ่ง
ครับ
เขาอธิบายว่าสตาร์ทเนี่ยเป็นการเริ่มต้นครั้งแรก แต่ begin เนี่ยเป็นการเริ่มต้นในแต่ละคราว
ก็เป็นไปได้
ระหว่างที่กำลังเดินทางสมมุติว่าท่านบรรณวิทย์สตาร์ทออกจากบ้านเนี่ย แล้วก็ท่านก็มาพักอยู่ที่ช่อง 13 siamthai
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยท่านออกจากช่อง 13 siamthai ไปมูลนิธิเพื่อนช่วยเพื่อน
ครับ
อันนี้เรียกว่า begin
อ๋อ
จากมูลนิธิเพื่อนช่วยเพื่อน ท่านไปที่ กระทรวงกลาโหม
ครับ
อันนี้ท่าน begin การเริ่มต้นครั้งที่2ครั้งที่3เนี่ย begin
โอ้
แต่การเริ่มต้นครั้งแรกเนี่ยสตาร์ท
อ๋อ
อันนี้ได้มาจากการอ่านหนังสือเก่าอ่ะ
โอ้นี่สุดยอดเลยครับผมนี่ผ่านมาทั้งอเมริกาทั้งอินเดียยังไม่รู้เลย
ใช่ใช่
พอท่านถามปั๊บผมยังคิดว่าเอ้ยมันก็เริ่มต้นด้วยกันดีกว่ายังไม่รู้เลย
ใช่แต่มุมของท่านบรรณวิทย์ก็น่าฟังนะ
ฮะ
ที่บอกว่าสตาร์ทเนี่ยคือนักกีฬาสตาร์ท
ครับฮะ
begin เนี่ยหมายความว่าเริ่มต้นทำงานเธอก็ฟังได้ ไม่มีปัญหาแต่ประการใดแต่นี่คือคำอธิบายที่ปรากฏในหนังสือ
โอ้อันนี้น่าต้องถือว่าใช่เลยครับเพราะว่าหนังสือเขียน
แต่น่าคิดนะท่านบรรณวิทย์ ถ้าเราสตาร์ทแล้วเนี่ยเราขาด begin เนี่ยไม่ประสบความสำเร็จนะ
ก็เต่ากับกระต่ายไง
ใช่ไหม
ก็เต่ากู begin ไปเรื่อยๆอะ
เออใช่
<laughs> ของมึงสตาร์ทแล้วมึงเสือกไปนอน
โอ้ปรากฏว่ามึงสตาร์ทแล้วไปนอนใช่ไหมคุณไม่ begin ใช่ไหม
<laughs> ใช่ฮะ
ที่คุณแพ้เพราะคุณขาด begin น่ะ
ใช่ใช่
อ๋อที่ฉันชนะเนี่ยเพราะท่านมีสตาร์ทไปเรื่อยๆสตาร์ทแปลว่าไม่มี
กูไปเรื่อยๆเดี๋ยวกูพักกันเลย
stop
ไม่มี stop มึงไปแซงกูไปกูก็พักอ่ะกูเหนื่อยกูหายเหนื่อยกูคลานต่อ
คือ stop ไม่ใช่ stop แบบหยุด
ครับ
แต่ stop แบบพัก
ใช่ครับ
เพื่อที่จะเพียรต่อ
อ่า
เพราะนั้นพี่น้องโปรดทราบด้วยนะนี่เป็นความรู้ภาษาอังกฤษที่เราได้รับมาอาตมาได้รับมาสักเดือน ไม่เกิน2 เดือนนะ
โอ้นี่มีประโยชน์มากผมนี่ อยู่เมืองนอกนานเลยยังไม่รู้เลย
อาตมาเองเนี่ยเป็นคนชอบอ่านหนังสือเก่าๆชอบคุยกับคนแก่ๆสุภาษิตเนี่ยนะ
<laughs> ครับ ครับ ครับ
ชอบอ่านหนังสือเก่าๆชอบคุยกับคนแก่ๆที่พูดนี้ไม่ได้แปลว่าคนที่อาตมาคุยด้วยนี่แก่นะ
เอ้าแต่ใจยังหนุ่ม
<laughs> แต่ขอยืนยันว่า
<laughs>
ชีวิตของเราแต่ละผู้แต่ละคนเนี่ยถ้าเราได้มีโอกาสใช้ชีวิตแบบ เนี่ยแสวงหาความรู้เห็นหนังสือก็อ่าน เห็นคนก็คุย
ครับ
เนี่ยอาตมาไปเทศที่วัดหลักสี่มาล่าสุดเนี่ย ก็ปรากฏว่าก่อนได้เวลาเทศประมาณชั่วโมงหนึ่ง ปกติเขาจะมีที่รับรองนักเทศ
ครับ ครับ
ให้นั่งอย่างดีแถวหน้าเลยนะ
ครับ
แต่ท่านจะพบสมณะรูปหนึ่งไม่นั่งในที่รับรอง
ครับ
สมณะรูปนี้ไปไหนรู้ไหม
ไปไหนครับ
เดินทั่ววัดเลย
โอ้อันนี้ดีดูอะไรอะไรเยอะแยะเออ
ทักทายพระสงฆ์องค์เจ้า
เออ
ทักทายฆราวาสญาติโยมแม้กระทั่งไปศาลาศพอื่นๆแทบทุกศาลาศพเลย
อ๋อครับ
โอ้ นี่นักแสดงรุ่นเดอะเสียชีวิตมาเพ็ญพรไพฑูรย์
อ๋อดังเออ
ตาย
ฮะ
ด้วยมะเร็งตับ
โอ้โหตามเศรษฐาไปเลย
นั่น ขอโทษด้วยโรคชนิดหนึ่งของท่านนั่นแหละ
อ่า
อาตมาก็ไปทักทายโอภาปราศัยไปเจอศาลาศพเหงามากเลย
อ่า
แล้วก็ดูซอมซ่อมากเลย
ฮะ
มีเพียงแค่โลงศพกระจอกกระจอกถูกๆอาตมารีบเข้าไปเลย
อ่า อ่า
ไปแสดงความชื่นชม เจ้าของเจ้าภาพงานศพ
ครับ
ดีมากเลยนะจัดงานศพแบบเรียบง่ายจะตั้งศพกี่วันเนี่ย วันเดียวพรุ่งนี้ก็จะเผาแล้ว
อ่า อ่า
ถามว่าทำไมทำงานศพเรียบง่ายแบบนี้น่าประทับใจมากบอกไม่มีตังค์
อืม
นั่นเขาบอกตรงๆนะ
ครับ
ก็เป็นคนจนคนที่ไม่มีอันจะกินนะแต่อาตมากลับชื่นชม ถามว่าทำไมสมณะรูปนั้น ยังไม่ได้เวลาเทศจึงเดินตระเวนไปทั่ววัดหลักสี่แม้กระทั่งที่พระอุโบสถ พระเจ้าประคุณตอบสิ
เพราะว่าไม่ปล่อยเวลาให้ล่วงไปโดยไม่มีประโยชน์ท่านอาจารย์มาที่นี่ผมมาสายประจำท่านก็ไปเดินระหว่างเดินก็ได้อะไรต่ออะไรเยอะแยะอย่างน้อยสุดได้สุขภาพ
นั่นเป๊ะเลย
ฮะ
เพราะนั้นก็ยืนยันบอกกล่าวกับท่านทั้งหลายไว้ประมาณนี้เจริญธรรม
เวลาหมดแล้วนะครับท่านอาจารย์ผมต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ